sing happy birthday to you and may all your dreams come true สง่าไอยุว <mountain> ัน <il> ย <fi ğim> ืนเอตรงกับวันดีอโีมีสตลอดคิดจะทํา ตลอดไปดดคิดหวังจะทำอะ สุขสบายสุกภาพสั้นๆได้ความหมายโชคดีมีเจริเาต้อมีแความสุขความเจริญพยายาหลักจสุขภาพันเงแรงเงกินกเทียม ปันเมนไปเอาตีแต่กโกคงใจยวะ <c oughs> นั่นแหละหน้าจอมีแหละมันจะได้ยังไงเลยมันจะบรรเทาเป็นสกิดนะเ,ะเดียเด๋ยว,ยวกับการหห้ใจก่บวกอบคัวนะครับทำให้ม,มีความสุขมากๆครับที่ททกับขอขอวยพรในหนองเรามีแต่ความสุขความจเจริญแล้วก็มีสุขภาพที แข็งแรงตลอดไปห้างไกรจากให้อันตราย้สังปวงแล้วก็ให้หลักษาสุขภาพแบบเตปิจันวาว่าเตปีทำว่าให้ไปเอามากินไม่ต้องเกรกใจทำจำเพื่อให้ครบอบรัวเราแล้วก็เพื่อนของเราให้ไปเอาได้เลยค่ะกรหลักรกองเราตลอด หนองเล้าืแในวันนี้สีก็กอบครัวสลมเลยปียันต์ขกโำนาดกุ้นกะซีรัตน์ใจช่วยออกปองอีดักหักซาให้กอบครัวกองเล้าหนองเล้เาประสบความสำเร็จในชีวิตชุกภาพแข้งแรงหักซาชุขภาพ ให้ดีเต็สุดเราเป็นหัวหน้าครอบครัวอยากกินหมากนกเนาะไม่หมากไม่แดดโอเอ้ยผมไม่คุยไล่มาปีๆได้คุยไปแล้วเขามีนิดเดียวห่วหนึกอะไรไม่ออกบอกปีซ้าปียันมาซื้อ

ไม่มีอะไมาโรงงานสีตมเล็กมากิดอหะมันนี่ก็เป็นมันเกิดกล้องคุณอเละกก็ไวบอในอเรลอายุยินนัน เยอะกับโลกโลไปนั่นนั่นเปลมพูลมใส่โลกโลกไปก่อนเอาใจแรงนะครับเอ็ดเดียได้มีเป็นเป็นอ้วงตลอดเอาพี่น้องเราสองคนเป็นอ้วงพอตลอดครับพร้อมครับครับสวัสดีครับ วันนี้ครับวันคลายวันเกิดของผมวันที่สิบเก้าสิงหะแล้วขาบขคุณนุุคนที่มากไว้พ่อนาีผมรับขอบคุณของยันปลาเล็วันเป็นกอบคุอยังเด็กสมัยผมคพ่อของปอคุอินปอวันที่้องอ่ะ ลุงยันว่าแล้วครับกัเรียบรมัครของพวกของแม่ถึงน้องก็พวกอก็ได้เฉยเลือดคำจุนรอบครอวขงผมอยู่มีอะไรเดือดร้อนไรครับนีข่ขอ,นของพ่อปีคนนึงเรียกสมัครป่อคนนึงเรียกสมัครแม่ไหนไปฆ้าได้่วยเลือดแกปน้าคร,รับแต่สำหรับแม่ยาครับแม่ยาต่อ ที่ตาเลยาไี่เป็คุณเมยาแลพวก็ให้พคุณเมยามาค่อย้เมยาจะมาอยู่วันวันดื้นอยู่ับลูกรานมนั่นๆครับนอก่างนี้ราะว่าปีสมกับมั้นียหญ่ันนึงปีป้ากันนั่นนะแล้วก็ทำดิบดิบต้มยำบ่อนี่ตรงจะต่อรับซึ่งปีสมกอให้ีสมจะมาอยู่มันวันดืนเด็ดผูกแข้งแรงเหมือนกันครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนครับวามดีก